ให้หรมและครนมา หาจำนวนสองจำนวนนั้นทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้โห เป็นข้อสอบที่แบบว่า โหดจัดนะฮะถ้าใครไม่เข้าใจนะฮะก็จะทำไม่ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเฮ้ยเริ่มต้นจากการให้หรมมานะครับหรมคือยี่สิบห้า แล้วก็บอกครนมานะครับก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอืม โดย A กับ B เนี่ยนะตัวเลขที่มันหาหรมครนเนี่ยมันอยู่ในเนี้ยหนึ่งร้อย ร้อยหนึ่งจนถึงอะไรครับสองร้อยไม่เกินนี้นะครับเอ๊ะแล้ว A กับ B จะเป็นเท่าไหร่แล้วจากนั้นให้หา A กับ B มาบวกกันว่าเท่าไหร่โอ้โห โหดจัดนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มต้นก่อนนะครับความสัมพันธ์ของหรม และครนก็คือถ้าจับหรมกับครน มาคูณกันมันจะได้เท่ากับอะไรครับผลคูณของตัวเลขสองจำนวนนั้นก็คือ A คูณ B นะเรานี้ต้องรู้ก่อนนะฮะอันนี้ยี่สิบห้านะครับอันนี้ก็คูณกับใครแปดร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหม เออแล้วเราจะหา A ยังไงหา B ยังไงล่ะครับ อืมนะครับวิธีการนะครับ ก่อนที่เราจะได้หรมมาคือยี่สิบห้าเนี่ย A มันคืออะไร B มันคืออะไรนะครับนะหรมคือเป็นตัวหารร่วมมากนะครับก็คือทั้งสองตัวนี้จะต้องมียี่สิบห้าเป็นตัวประกอบใช่ไหม อ่า A ก็มียี่สิบห้า B ก็มียี่สิบห้าสมมติว่าคูณกับตัวเลขอะไรบางอย่างคูณกับตัวเลขอะไรบางอย่างใช่ไหมมีกี่ตัวก็แล้วแต่ไม่รู้นะครับสมมติว่าคูณกับ x แล้วกัน อันนี้คูณกับ y แล้วกันนะได้ยี่สิบห้าอย่างนี้นะครับอืม จากนั้นเราก็เดี๋ยวเราสมมติ A B มาแล้วนะฮะก็เป็น ยี่สิบห้า x อันนี้คูณกับใครเอ่อยี่สิบห้าคูณ y อย่างเงี้ยอ่านะครับก็ซ้ายขวามียี่สิบห้าเหมือนกันตัดกันไปก่อนยี่สิบห้าตัดนะครับเราจะได้ x กับ y คูณกันนะครับอืมย้ายเอ่อยี่สิบห้าเนี่ยมันคูณอยู่ใช่ไหมย้ายไปหารซะนี่ยี่สิบห้าหารนะครับ อ่าดังนั้นเราจะได้ x กับ y มีค่าเท่าไหร่ x กับ y คูณกันนะฮะก็แปด เจ็ด ห้า แล้วก็หารอะไรครับหารยี่สิบห้าไปนะครับยี่สิบห้าเท่าไหร่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สามเป็น เอ่อเป็นเจ็ดสิบห้าลบกันเหลือสิบสอง ยี่สิบห้าคูณอะไรได้ร้อยยี่สิบห้าก็คูณสี่ได้ร้อยคูณห้าได้ร้อยยี่สิบห้าคำตอบก็คือสามสิบห้านั่นเองนะครับ อ่าเรารู้ว่า x กับ y คูณกันได้สามสิบห้า เฮ้ยในนี้อะไรคูณกันได้สามสิบห้านะครับ ตัวเลขอะไรที่คูณกันได้สามสิบห้ามีอยู่สองตัวคือไม่หนึ่งคูณสามสิบห้าก็อาจจะเป็นห้าคูณกับเจ็ดใช่ไหม อ่า ห้าคูณกับเจ็ดหรือเปล่านะครับ แต่นะครับถ้า x นะฮะ ถ้า x เป็นหนึ่งถ้า y เป็นสามสิบห้าเนี่ย นะ a จะเป็นเท่าไหร่ครับ a เป็นอ่าสมมติว่า x เป็นเลขหนึ่งนะฮะสมมติว่า x เป็นเลขหนึ่ง y เป็นสามสิบห้าได้ไหม อ่า x ของเราเป็นเลขหนึ่งมันจะได้ยี่สิบห้านะฮะ a เป็นยี่สิบห้าแล้ว b ก็จะเป็นอะไรครับเอ่อเอาเอา y คูณนะฮะยี่สิบห้าคูณกับสามสิบห้าอันนี้เป็นพันเลยใช่ไหมฮะน่าจะเกิน อันนี้ขาดนะครับ เพราะว่า a กับ b เนี่ยต้องอยู่ในอะไรครับหนึ่งร้อยถึงสองร้อยนะครับ อันนี้ไม่น่าจะได้ แต่อันนี้น่าจะมากกว่า <laughs> อันนี้ก็เกินไปนะฮะ อันนี้ก็น้อยไปนะฮะ น่าจะไม่ใช่ครับ กรณีนี้ กรณีที่สองนะครับ สมมติว่าให้ a สมมติว่าอันนี้ x เป็นอะไร เป็นห้า y เป็นเจ็ดนะฮะงั้น a ของเราก็จะเป็นยี่สิบห้าคูณกับห้าใช่ไหมเออ b ของเราคืออะไรครับยี่สิบห้าคูณกับเจ็ดใช่ไหม ยี่สิบห้าคูณห้ามันได้ร้อยยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าคูณเจ็ดก็จะเหลือเท่าไหร่ครับร้อยเจ็ดสิบห้า เออว่ะ A กับ B เนี่ยมันอยู่ในช่วงอะไรครับ ไม่เกินสองร้อยใช่ไหมไม่เกินสองร้อยแสดงว่าน่าจะเป็นไปได้ นั้นคำตอบนะครับก็คือ A กับ B บวกกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาบวกกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคำตอบก็คือสามร้อยนั่นเอง โอเค